นะคะ ในราคาแค่ เก้าสิบเก้า บาท ตกแค่ สี่สิบ กว่าบาทเองนะคะ ดังนั้นใครจิ้มทันเอาไปเลยนะคะ
ถ้าปักตะกร้าเราบอกจะจับเวลาแปดนาทีโอเคไหมนะ
เอาแค่แปดนาทีพอเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขาดทุน
หนึ่ง หนึ่งสองสามปักตะกร้าค่ะ
เดี๋ยวเราขาดทุนเขาเขาซุ่มตรงเธอพูดเดี๋ยวเราขาดทุน
เราขาดทุน
แม่รอราคาแป๊บหนึ่ง
พอดีเลยนะ
รอราคาแป๊บหนึ่งนะ
ขอสามพันคนดูราคาขึ้นเลยแม่
สามพันคนดูเดี๋ยวให้ราคาเลย
สามพันคนดู แต่ละ
ต้องตกลงกันแค่นี้ ราคานี้มันจะมาโผล่แค่กับไลฟ์มามี่ดิวอริสราเท่านั้น เพราะว่าพี่เฟิร์นรักดิวที่สุดดิวมั่นใจ
ใช่ เพราะว่าราคานี้ไม่เคยให้ใคร ไม่เคยให้ใครแต่มันเป็นไลฟ์ครั้งแรกของดิวนะคะทุกคนมันก็จะมีบ้างที่ติดติดขัดขัดฟิลเตอร์ไม่สวยบ้างปักตะกร้าไม่ทันบ้างยังไงก็ให้โอกาสพวกเราในการปรับปรุงไลฟ์ในทุกๆวันเนาะ
ค่ะ เออ เออค่ะ ใช่
ยังไงก็ฝากดิวด้วยนะคะน้องตั้งใจมากๆในการกลับไทย
ตั้งใจมากดูชุดสิชุดผมมาตั้งใจไหมล่ะ
มาดูชุด
ตั้งใจสุดๆ
ชุดคือถ้ายืนคือจบ
เออ ตั้งใจสุดๆค่ะ
ยาวไปนู่นค่ะหน้าปากซอยยาวไปหน้าปากซอยแล้วนะคะเขาบอกว่าสวยปังมากค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนอุ๊ยตอนนี้คน repost
ตอนนี้เท่าไหร่คะ
repost แล้วก็ตอนนี้ สองพันเจ็ดร้อย คนนะคะ ทุกคนค่ะช่วยกันแชร์หน่อยค่ะให้ครบ สามพัน คนเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อย
โอเค นี่พี่เฟิร์นช่วยพูดเก่งมากเลยอ่ะ
ใช่ทุกคน
พูดอยู่คนเดียวแล้วเนี่ยล่าสุด
ระหว่างนี้ทุกคนอย่าดูเพลินอย่างที่บอกว่าเซรั่ม Pretty Girl ของเราตอนนี้ยอดขายเท่าไหร่แล้วพี่เฟิร์น
ตอนนี้เกินสามล้าน
เกินสามล้าน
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 อันใช่อันนั้นเลย
ภายในไม่ถึงปีด้วยนะ
ไม่ไม่ไม่ต้องปักอันนั้นเลย
ภายในไม่ถึงปีด้วยนะคะทุกคน
ฮะ
เอาล่ะทุกคนรอโปร
ขอโปร
เอาล่ะ
นะ
จึ้งกว่านี้เดี๋ยวก่อน
รอโปรนะรอ
จึ้งกว่านี้เป็นไปไม่ได้อันนี้ตกถุงละสี่สิบกว่าบาทเองนะ
ถ้าเขาให้ถ้าเขาให้จึ้งกว่านี้จากรักอ่ะเขาจะเลิกรักแล้วนะ
จึ้งกว่านี้ก็คือ
เออ
ไม่คืออันเนี้ยก็ถือว่าขาดทุนแต่ว่าขอเป็นของขวัญปีใหม่ก็ให้ก็ให้แต่ว่าไม่ได้ให้ทุกคนนะคะไม่ได้ให้ทุกคนต้องบอกก่อนถ้าใครเห็นตะกร้ารีบกดเพราะว่าไม่ได้ให้ทุกคน
เออ
อ่า
ต้องบอกแบบนี้เลยไม่ได้ให้ทุกคนอันนี้ตะกร้าขึ้นยัง
ตะกร้าขึ้นแล้วค่ะ
ขึ้นแล้วค่ะ
อ่ะตอนนี้ตะกร้าขึ้นแล้วนะคะทุกคน มันมีตัวเลือกไหมหรือยังไง
เหลือตะกร้าที่เป็นเก้า
อย่างเดียวเลยค่ะ
มันจะมีตัวเลือก
ตอนนี้เหลือตะกร้าเดียวที่เป็นตัวเลือกเดียวเลยค่ะ
โอเค ตอนนี้มีตะกร้าเดียวเหลือตัวเลือกเดียวแล้วกดได้เลย จากหนึ่งถุงเจ็ดสิบเก้าวันนี้ให้ไปสองถุงเก้าสิบเก้าบาท
ใช่จากปกติเนี่ยพี่เฟิร์นขายถูกสุดก็คือหนึ่งถุงในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทแต่วันนี้เอาไปเลยค่ะหนึ่งแถมหนึ่งในราคาเก้าสิบเก้าตกถุงละสี่สิบเก้าบาทนะคะดังนั้นใครจิ้มทันคือทันใครจิ้มไม่ทันคือหมดถือว่าเปิดไลฟ์ให้ดิวในราคาที่ถูกที่สุดไป
อ่ะ
ได้เลยค่ะ
เช็คได้เลยว่าไม่มีไลฟ์ไหนถูกกว่าไลฟ์นี้แล้ว
มาเลยค่ะ
ไลฟ์นี้คือถูกที่สุดแล้วนะคะ
เวลาจับแล้วนะคะรีบกดนะคะ
เขาบอกว่าว้าวมากแม่
ว้าวมากแม่ราคานี้มันมันคือไม่มีแล้วนะคะที่ไหน
ไม่มีไม่มี
ไม่มันเดี๋ยวเก้าอี้สีชมพูอะเนาะ
ไม่มีแล้ว
เราให้แค่ยี่สิบเนาะแม่เฟิร์นเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะให้ยี่สิบคนตอนนี้ห้านาทีไหมเหลือห้านาทีสุดท้าย
ได้แค่นี้ได้แค่นี้ โอ้ยเหลือนานนะกดแล้วค่ะกดแล้วใคร
เออ
กดแล้วเอาเลยนะคะ
กดแล้วนะคะพิมพ์กดแล้วขึ้นมาได้เลยค่ะแล้วก็
กดแล้วพิมพ์กดแล้วเลยนะคะ
คนที่กดแล้วยังมีสิทธิ์ ซื้อ เครื่องใช้ไฟฟ้าในราคาสิบสองบาทด้วยนะคะ
พี่เฟิร์นมีมาให้หรือเปล่าวันนี้
มีโทรศัพท์ในราคาสิบสองบาท
อ่า
วันนี้ใครกดแล้วนะคะเขาบอกว่าเจ็ดสิบเก้าเหมือนเดิม
เอาสิดังนั้นทุกคนรีบกดเลยนะคะ
กดกดไปอันสุดท้ายเลย
กดไปอันตัวเลือกสุดท้ายอะค่ะมันจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งค่ะมันจะเป็นหนึ่งแถมหนึ่งเก้าเก้า
อันนี้นะทุกคนนะนี่อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูกล้องนี้นะใช่ไหมกล้องนี้
กดรถเข็นก่อน
กล้องนี้นะทุกคนกล้องนี้อ่ะทุกคนนี่มันคือตรง
อ่ะตอนนี้เหลืออันเดียวแล้วค่ะ
เหลือกี่อันนะคะพี่บวย
นี้นะ
เหลืออันเดียวแล้ว
เหลือแค่หนึ่งอันค่ะ
เหลือแค่หนึ่งอันแล้วนะคะทุกคนรีบเลยนะคะตะกร้านี้นะตะกร้านี้เลยค่ะ เริ่มเลย
ขออีกได้ปะ
หมดแล้วเหรอ
ไวเกินอ่ะ
มันเหลือแค่หนึ่งอันแล้ว
หมดแล้ว
ขออีกได้ไหม
หมดยังหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
แล้วแม่เฟิร์นให้แค่ยี่สิบ
หมดแล้วค่ะ
พี่เฟิร์นมันน้อยไปอ่ะ
คนดูเกือบสามพัน
เอาเธอมันขาดทุน
ตอนนี้เหลือประมาณสามนาทีปะ
ขออีกนะ
มัน ดิวพี่ไม่เคยขายถูกขนาดนี้
ขออีกนะคะ
ราคาถุงละสี่สิบบาท
นะคะ
สามร้อยมิลลิลิตร นะคะสามร้อยมิลลิลิตร แล้วเป็นเซรั่มที่ขายดีมากๆตอนนี้
ออนๆค่ะ ออนๆให้กับคนที่มาดูไลฟ์อยู่ในเวลาห้าโมงเย็นหน่อยนะคะ
ถือว่าอ่ะ อ่ะใครอยากได้เพิ่มกดหนึ่ง
อ่าใครอยากได้เพิ่มกดหนึ่งค่ะ
ใครอยากได้เพิ่มกดหนึ่งวันนี้คุณซื้อสินค้านะคะคุณซื้อสินค้าในราคาสี่สิบเก้าบาท
อ่ะ
แต่คุณได้โอกาสในการกดเครื่องใช้ไฟฟ้า
นี่เขามีเมื่อกี้คอมมีคอมเมนต์นะใช้แล้วเลิศมาก
อุ้ยหนึ่งรัวเลย
น่า
ใช้แล้วเลิศมากแต่อันนี้ดู confirm จริงๆว่าใช้แล้วมันเลิศจริงๆ
ขอหนึ่งรัวกว่านี้หน่อยค่ะขอหนึ่งรัวกว่านี้ก่อนและถ้าใครกดหนึ่งขึ้นมานะคะ
น้องเชน ขอโทษค่ะ
เหลือสี่ตะกร้าค่ะ
มี ฮะ
เหลือสี่ตะกร้าสุดท้าย
เหลือสี่ตะกร้าแล้วแม่
เหลือสี่ตะกร้าเอาใส่ไปเพิ่มแล้วเหรอ
เหลือ ฮะ
ยัง
เหลือสี่ตะกร้าสุดท้ายแล้ว
เหลือคนที่ไม่ชำระดีกว่า
อ่าเหลือสี่ตะกร้าเหลือสี่ตะกร้าเดี๋ยว
ใคร
ก่อน
พี่เฟิร์น
ยังไม่ชำระ
ที่เวลาจะหมด
เดี๋ยวพี่เฟิร์นจะใส่ให้เพิ่มอีกนะคะบอกเลย
เลย ใครยังไม่ชำระเงินนะคะรีบเลย นะคะตอนนี้
มีมีคนไม่ได้เยอะเลยหนึ่ง
คนไม่ได้เยอะอยู่แล้วเพราะเราใส่น้อย
อ๋อพี่เฟิร์นใจร้ายอ่ะ คนต้องสามพันคนน่ะ
ใช้ดีจริงค่ะหอมผิวขาว
หมดจ้า
หมดจ้า
หมดแล้ว
หมด
พี่ฝนให้เพิ่มสักนิดอ่ะไป
รอบที่สอง
ราคาสิบสองบาทบ้าง
เอาละค่ะ
ฝนมันขาดเต็มหมด
ถ้าใครอยากได้พิมพ์อยากได้
อยากได้ค่ะ ใครอยากได้พิมพ์อยากได้เลย
ใครอยากได้พิมพ์อยากได้ขึ้นมาเลยโทรศัพท์ในราคา
สิบสองบาท
สิบสองบาท
พี่เฟิร์นมีมาให้กี่เครื่อง
สองเลย
อุ้ยจริงมะเนี่ย
ใจดีมาก
ของก็ขาดทุนยังยังเอาโทรศัพท์มาให้อีก
รู้ว่ารักเนาะรักอ่ะ
เอออยากคืออยากให้แบบคนมาดูดิวเยอะๆสนับสนุนดิวเยอะๆนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
และไม่ได้มีแค่โทรศัพท์นะคะวันนี้มีทั้งตู้เย็นทีวีเครื่องซักผ้า
ใช
อ่า
่
เยอะแยะแอร์อีก
แม่เรา survey หน่อยว่าใครพร้อมที่จะเอาโทรศัพท์สิบสองบาทบ้าง
แอร์อีก ใครพร้อม
นี่เยอะเลย
นับเองค่ะ
ใครพร้อมมากมีแต่คนพิมพ์อยากได้อยากได้อยากได้เนี่ย
เฟิร์นหาตะกร้าโทรศัพท์ปักด้วยนะเขามีโทรศัพท์
อยากได้อยากได้
แชร์ด้วย คนที่อันนี้ต้องแชร์ด้วยนะ
ใช่
ต้องแชร์ด้วย
ตอนนี้แชร์กี่แชร์แล้วช่วยเช็คหน่อยเลย
ต้องแชร์ด้วยนะคะ
ต้องแชร์แล้วก็ต้องช่วยกดสินค้าด้วยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ของหมดใช่ไหมแป้ง
แม่
เติมไปแล้วค่ะ
อ่ะตอนนี้ทุกคนค่ะวันนี้ทุกคนจะซื้อสินค้าได้นะคะในราคาหนึ่งแถมหนึ่งในราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทนะคะเซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มหัวเชื้อวิตามินซี
เติมแล้วค่ะ เชน ทำลิงก์กด copy ลิงก์ให้หน่อย
แอนด์อี นะคะ หัวเชื้อเข้มข้นซึ่งทุกคนไม่มีทางได้ถูกขนาดนี้ดังนั้นวันนี้กดได้กดเลยค่ะในราคาแค่ เก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ
หนึ่งแถมหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ดิวต้องบอกก่อนว่าตัวเนี้ยที่เห็นน่ะ ดิวอ่ะใช้เองนะ แล้วดิวก็รู้สึกว่ามันเป็นเซรั่มที่ค่อนข้างแบบชุ่มชื้น
ชุ่มชื้นอ่ะเธอใช้เลย
ใช่ อ่ะ เดี๋ยวดิวจะใช้ให้ดู
เพราะว่าตอนพี่เฟิร์นเดินเข้ามาพี่เอ่อดิวบอกว่า พี่เฟิร์นรู้ไหมว่าที่พี่เฟิร์นให้หนูคราวก่อนที่ไปไลฟ์กับเชนอ่ะหนูเอากลับไปที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ใช้ทุกวัน
โอ้หนูใช้ทุกวัน หนูใช้จริงๆทุกวัน
ใช้ทุกวัน แต่ตัวนี้มันดีจริงๆ
เนื้อเขานี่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 เนื้อเขาจะเป็นเนื้อเจลอย่างนี้นะคะ แล้วแบบ
เนื้อเจลลี
เป็นเนื้อ่เจลลี่ แล้วดิวบอกได้เลยนะว่าทาผิวเข้าไปอ่ะ คือซึมไวมาก ไม่เหนียวเหนอะหนะ มีกลิ่นหอมด้วย เห็นอย่างเงี้ย เนี่ยชโลมไปเลยอ่ะ
เธอแต่ว่าราคามันถูกไป
หอมมั้ง
ราคามันถูกไปหนึ่งแถมหนึ่งเก้าสิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งเก้าเก้านะคะจากปกติ
ดูดิแล้วแบบ ทาไปสบายผิวมากอ่ะ เวลาทาก่อนนอนอ่ะ
ปกติสองห่อพันหนึ่งร้อยแปดสิบวันนี้เดียวลิสลาขอก็คือห่อละสี่สิบเก้า
ขอเป็นพิเศษ
ห่อละสี่สิบเก้า
ขอเป็น
ใช่ ตอนนี้หมดแล้วหรือยังตะกร้า
ตายแล้ว
สิบชุดสุดท้าย ตอนนี้เหลือสิบชุด
ฮะ ทุกคนตอนนี้เหลือแค่
ก่อนเวลาจะหมดเหลืออีกแค่
สิบชุดสุดท้ายนะคะดังนั้นทุกคนจะมีสิทธิ์กดได้อีกแค่สิบชุดนะคะดังนั้นก็ใครที่เคยใช้อยู่แล้วเคยซื้อในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทให้กดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกดสต็อกไว้เลย เพราะว่าไม่มีราคานี้อีกแล้ววันนี้ก็คือ ทำเอาหน้า
นี่ไงเขาบอกเลยเนี่ย หอมเหมือนน้ำหอมเลยค่ะ
ใช่เปิดคือตอนนี้
น้ำหอมเคาน์เตอร์แบรนด์เลย
แทบจะมีอยู่ทุกบ้านเซรั่มตัวนี้น่าจะมีอยู่ทุกบ้านนะคะ
ใช่
ถ้าหมดแล้วบอกนะ
หมดยัง
อ้าว
อ้าวทันไหมอ่ะแม่หมดยัง
อ่า
เหลือเท่าไหร่
ตะกร้าหมดยัง
ยัง
ค่ะ
เหลือสิบสุดท้าย
อ่ะกดให้หมด
เหลือสิบสุดท้าย
เขาบอกว่าชอบมากค่ะซึมไวมากคนท้องใช้ได้ค่ะตอนนี้ครูเบียร์ใช้อยู่นะคะและที่สำคัญไม่มีรอยแตกลายเลยใครมีปัญหารอยแตกลายสามารถใช้ได้เลยนะคะตัวนี้ช่วยลดรอยแตกลายได้ดีมากๆแต่วันนี้ช่วยลดรอยแตกลายในราคาแค่
ขอสามสิบวิไปแม่
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้าบาท
และได้สองห่อแบบนี้ตกแค่สี่สิบเก้าบาท
สี่สิบกว่าบาทใช่
อ่ะ
ไม่มีทาง
สุดท้ายทุกคน
อ่าสามสิบวิ
ไปดูได้เลยว่า
หมดคือหมด
สามสิบวิสุดท้ายนะ
ไม่มีไลฟ์ไหนที่ได้ถูกขนาดนี้
ถูก
ไม่มีไลฟ์ไหนที่ได้ถูกขนาดนี้ดังนั้นจำเป็นต้องกดค่ะ จำเป็นต้องกดเหลือสองชุด
เหลือสองชุดค่ะ
อ่าสองชุดสุดท้ายค่
สุดท้าย
อ่ะหม
เหลือ
ะ
ดถ้าหมด
ไม่ต้องพูดแล้วแหละ
คนท้องคนท้องใช้ได้ไหมคะ
คนท้องใช้ได
คนท้อ้งก็ใช้ได้นะคะ
ตอนเจนนี่ท้องก็ใช้ครูเบียร์ใช้อยู่ตอนนี้ไปดูท้อง
เออ
โซเอาจ้า
ครูเบียร์ได้เลย
โซเอาค่ะ
ใช่
ทุกคนเข้าไปดูท้องครูเบียร์ได้เลยครูเบียร์เขาจะอัปเดตท้องเขาตลอดว่าท้องเขาไม่มีรอยแตกลายเลย
อืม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 
ดังนั้นคนที่ท้องอยู่นะคะสามารถเข้าไปกดตะกร้าได้และตอนนี้ก็คือหมดแล้ว
อ่า โอเค
หมดเรียบร้อยแล้ว
หมดแล้ว ให้ให้เข้าไปสิบสองบาท
ให้เลยใช่ปะ
ใช่หนึ่งเครื่องก่อน
อ่าหนึ่งเครื่อง
อันหนึ่งเครื่องก่อน
หนึ่งเครื่องสิบสองบาท
อัปตะกร้าไว้ยัง
ใครจะทันไม่รู้นะ
ตะกร้าอยู่ไหนคะตะกร้าสิบสองบาท
เดี๋ยวบอกใครเห็นก็กดแล้วเดี๋ยวบอกเลย
อ้าวเพราะว่าเราจะเปลี่ยนตะกร้า
มันไม่เราเพราะว่าทุกคนอ่ะ
ฟิลเตอร์ว่ามากนี่มีฟิลเตอร์ปะเนี่ย
มัน
ไม่มี
ทำไมหน้าดิเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไม่นะไม่ในทีวีไง
เออ เอาแล้วนะ
ไม่มีฟิลเตอร์ทุกคน
อันนี้นะคะ โทรศัพท์เครื่องนี้นะคะสิบสอง
อ่ะใครพร้อม
บาท ใครพร้อมเตรียมพิมพ์พร้อมพิมพ์พร้อมก่อน
พิมพ์พร้อม พิมพ์พร้อมก่อนขอ
ให้นับถึงสองร้อย
อ่ะให้พออ่ะ
พร้อมให้นับถึงสองร้อย
ขอพร้อมสองร้อยพร้อม
ใช่เดี๋ยวมันจะมีคำว่าพร้อมมันจะขึ้น
อ่ะ
ใช่มันจะขึ้นเลย
นับให้เลยสองร้อยคน
ขอพร้อมสองร้อยคน
ตื่นเต้นนะตื่นเต้น
สิบสองบาทอันนี้แค่ survey นะเดี๋ยวมันมีแบบมากมายเลยฝั่งนี้
แต่อันนี้ให้ให้สิทธิ์คนที่กดตะกร้าไปด้วยดี
ใช่
อ่ะพร้อมคูณแล้วตอนเนี้ย
กว่า
อ่ะ
พร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พร้อม
เท่า
ค่ะ
พร้อมมาเลยค่ะ
ไหร่นะ
โทรศัพท์ในราคาสิบสองบาทนะคะถ้าเห็นตะกร้าขึ้นน่ะรีบจิ้มเอาเลยนะคะตอนนี้สำหรับคนดูด้วย
ห้าเอง
ขอพร้อมครบครบร้อยครบสองร้อย
เนาะ ทุกคนค่ะช่วยกันพิมพ์
ขอครบสองร้อยเลยตอนนี้เท่าไหร่
ครบสองร้อยจะได้ช่วยดันไลค์
พร้อมขึ้นมารัวๆนะคะ
อ่ะครบสอง
ตอนนี้
จะได้ไหมแม่เพิ่งครบยี่สิบสามยี่สิบสี่
ร้อยนะคะ
ได้
ได
เอ้ อ ได
ได้ยังไงก็ได้มั่นใจ
้
อ่ะ
มันหายไปแล้ว
คนช่วยกดพิมพ์พร้อมหน่อย
<laughs> ทุกคนต้องช่วยกันกดพิมพ์พร้อมนะคะ ครบสองร้อยเนี่ย นี่เลยค่ะ จะเปิดตะกร้านะคะ สิบสอง บาทได้โทรศัพท์กลับบ้านไป
อ่ะแสนใจไปแสนใจ
เอาแสนใจดีกว่าเพราะว่าพร้อมบางคนพิมพ์พร้อมบางบางคนพิมพ์พร้อมค่ะไงมันก็เลยไม่นับ
ใจแสนใจปะ
ดังนั้นขอ
พร้อมแบบไม่ต้องมีหางเสียง
ขอแบบไม่ต้องมีหางเสียงไม่ต้องมีมารยาทเลย
เขาบอกว่าฟิลเตอร์หลุดบ่อยมาก
เฟิร์นมาดูซิเฟิร์น
เอาฟิลเตอร์ออกได้ไหม
ไม่ว่า
ไม่มีอะไรเลยนะ อืม
ไม่มีฟิลเตอร์หรอ
น่าจะเป็นกล้องที่แบบมันไอ้นี่หรือเปล่า
กล้องที่มัน
อ่ะพร้อมพร้อมพร้อมเต็มแล้ว
อ่ะพร้อมเยอะแล้ว
พร้อมแล้วอ่ะอ่ะไป
ขอหนึ่งแสน
แสนใจหนึ่งแสนใจ
ใจค่ะตอนนี้เหลือแค่สองพันหัวใจนะคะครบหนึ่งแสนใจดังนั้น
ครบหนึ่งแสนแล้วเดี๋ยวตะกร้าขึ้นเลย
ถ้าครบหนึ่งแสนแล้วทุกคนจ้องตะกร้าไว้นะ
โอเคต้องตะกร้า
จ้องตะกร้าไว้
อ่ะจ้อง ฉันอยากจะเป็นคนจ้องตะกร้าแล้วเนี่ย
ใช
จริง
ตอนนี้
่
ทุกคนรอที่ตะกร้ามากตอนนี้
ปากยังลอยเลยค่ะ
เธอต้องมาดูแล้วล่ะเฟิร์น
แบตเตอรี่โล
แบตเตอรี่ is running low ขึ้นหน้าจอ
คอมคอม
อ่ะ
อ่ะตอนนี้หนึ่งแสนหัวใจแล้วนะคะ
อ่า เรียบร้อยตะกร้าเป็นไงแม่
เออหนึ่งแสนหัวใจแล้วนะคะ
เดี๋ยวดูนะทำใจจดใจจ่อไว้ที่ตะกร้า
ทุกคนจ้องไว้ที่ตะกร้าค่ะ จ้องที่ตะกร้า จ้องที่ตะกร้าเลย
<laughs> จ้องไว้เลยนะคะ
จ้องที่ตะกร้าเลย
เอาแล้วนะคะ
โทรศัพท์เครื่องแรกราคา สิบสองบาท
สิบสองบาท
กำลังจะออก
เอาแล้วนะคะ
ตอนนี้ทุกคนขัดใจกับกล้องเรามาก
ใช่ เขาบอกว่าฟิลเตอร์ลอยแป๊บหนึ่งทุกคน
แป๊บหนึ่งมันเป็นการที่ทำให้ทุกคนได้เมนไง
เออ
อ๋อให้ทุกคนทักทาย
มันเป็นการ
ใช่ทุกคนทักทาย
เราหลอก
ทักทาย
นี้เลย
นะคะ
ไม่งั้นเหงา
เราหลอกทุกคนนะคะ ให้ทุกคนทักทายเรา
ทุกคน ทุกคนรอแป๊บหนึ่ง
เขาบอกว่าหมดแล้ว
หมดแล้วคืออะไรหมด
หมดแล้วคืออะไรตะกร้า
หมด
ตะกร้าขึ้นแล้วเหรอ
ตะกร้าหมดแล้วเหรอ
อะไรตะกร้าขึ้นตรงไหน
เพราะว่ามันมีแค่หนึ่งเครื่อง
ใช่
ใช่
อ่ะ
ได้มีคนได้ไปแล้ว
ใครได้อ่ะ
ใครได้ไปขอชื่อหน่อยหลังบ้าน
อ่า มีคนกดมาแล้วเดี๋ยวเช็คให้เลยว่าถ้าไม่ได้
มีคนกดได้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ โทรศัพท์ สิบสอง บาท
อ่า
โอ้
เห็นไหม
เอาแล
แล้วก็ทุก้
ว
โอ้ยใครได้ไป
ใครได้ น่าจะเป็นลูกค้าเรานี่แหละ
ใครได้ไปบอกมา
เพราะว่า ก็คือถ้ากดหลาย ๆ อันคุณก็จะมีสิทธิ์ในการกดแบบเยอะ
อ่ะแต่คนที่ได้ไปอ่ะ เขาได้กดแชร์หรือเปล่า
เขาบอกว่าเขากดช่องทางเดี๋ยวเราขอเช็คก่อนนะคะว่าได้กดแชร์ไหมได้กดสินค้าไหมถ้าทำครบกติกานะคะเราก็
อืม
ได้ไปเลย
มอบให้เลยนะคะในราคาแค่สิบสองบาท
สองบาท
อ่
คุ้ม
นะ
า
มากวันนี้ได้ทั้งสินค้าราคาถูกได้ทั้ง
ทักได้เลยค่ะ
เครื่องใช้ไฟฟ้าในราคาถูกคือทุกอย่างดีหมดเลย
ใช
เอ่อ
โอเค
แล้วก็วันนี้ฝากเขาได้ใช่ไหมปักปักหมุดได้ไหม
อ่าถ้าได้ทักมาได้เลย เนาะเราเช็คออเดอร์ได้ลูกค้าทักมาได้เลยจ้ะ
ทักทักไป
คุณแบมมี่ได้ไป
คุณแบมมี่ได้ไปนะคะ โทรศัพท์สิบสองบาท
แม่หนูได้
แม่หนูได
โลดเวอ
้
ร์
ก็วันนี้ก็ฝากน้องดิวอริสราด้วยนะคะแล้วก็
อืมขอบคุณนะ
เดี๋ยวจะพยายามมามาช่วยทุกวันแต่วันนี้ฝากฝนก่อน
ได้เลย
ฝากน้องฝนก่อนเพราะว่ามีไปไลฟ์ต่อใช่
ได้เลยไม่ต้องห่วง เจอกันค่ะ พรุ่งนี้ขอลดลดพี่
เลิศเลิศอีกเหรอ
repost หน่อยนะทุกคนนะ repost หน่อยนะ
ขอเลิศอีกกว่านี้อีกเหรอ
ลดแม่พรุ่งนี้เขาเกิด
ทุกคนรอดูนะตอนแรกพี่เฟิร์นคิดว่าพี่เฟิร์นแต่งเต็มแหละนี่ให้ดูตอนแรกคิดว่าตัวเองแต่งเต็ม
เออ แล้วดู
แต่ไม่เลยอ่าเจ้าของแบรนด์ต่างๆที่มานั่งรออยู่คือเต็มกว่าฉันเยอะมาก
ใช่ฉันก็แอบฉันก็แอบประทับใจในทุกคนที่เล่นตามฉันขนาดนี้ฉันรัก
ถูก
จริง
ทุกคนเลยนะ
เต็มมากแล้วพี่เฟิร์นแบบ
ฉันรักทุกคนเลยนะ
คือวันแรกที่เราคิดอะเนาะแบบอุ๊ยมันจะมีใครแต่ง
เออ มันจะมีใครแต่งไหม
เราปะวะ
แต่แบบทุกคนมันก็ต้องอยากย้อนวัยเหมือนไปงานวันเกิดเพื่อนหรือเปล่า แต่มันมาที่
อืม
อืม
งานไลฟ์นี่แหละ อ่ะ
น่ะ
เออ
อ่ะงั้นวันนี้
อ่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่เฟิร์นมากนะคะ
ค่ะถ่ายรูปกัน
ปังๆนะ
พี่เฟิร์น
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปหนึ่งลูก
มองกล้องค่ะ
มาค่ะ
มามองกล้องค่ะ
เรา
เห็นไหมล่ะเก่งมาก
ถือถือ product
อยู่กับเจ้าแม่ตัวจริงนะคะ เจ้าแม่ออนไลน์ของเราที่ไม่เคยไปไหน อยู่ตลอดไปก็คือเจเฟิร์นของเราเอง
อ่า
ขอบคุณมาก
ขอบคุณนะ
เย
ปังๆนะสู้ๆเดี๋ยว
พี่เฟิร์นข้อบคุณนะคะ
ขอบคุณ
เดี๋ยวแวะมาหา
พี่เฟิร์นพรุ่งนี้เจอกันนะ
ได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะ
ได้เลย